พินยินในภาษาจีนกลาง สระเดี่ยวมีทั้งหมด หก ตัวจำให้ดี ถ้าจำสระเดี่ยว หก ตัวนี้ได้ก็จะไปต่อสระผสมได้ สระเดี่ยวมีทั้งหมด หก ตัวยืมอังกฤษมา ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า เอามาจากอังกฤษนะคะ เอามาจากประเทศอังกฤษ เขามีชื่อว่า A O E I U นะนี่เป็นชื่ออังกฤษของเขานะ พอเขามาอยู่ประเทศจีนยืมเข้ามาใช่ไหมเอามาเปลี่ยนชื่อจ้ะ เปลี่ยนชื่อใหม่ จาก A เปลี่ยนเป็น R จาก A เปลี่ยนเป็น R ไม่อยากชื่อ A และชื่อ R ดีกว่า ต่อไป O O บอกว่าชื่อฉันน่ะมันมีเอกลักษณ์ ฉันชื่อ O เหมือนเดิม ชื่อ O เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป E บอกว่าว้ายเบื่อชื่อ E เบื่อชื่อ E ไม่อยากชื่อ E ละ ฉันชื่อเออดีกว่า ชื่อเออนะคะ ต่อไป I บอกว่า อ้าว ถ้าเธอไม่ชื่อ E งั้นฉันยืมชื่อเธอนะ เปลี่ยนเป็น E ดีกว่า เอ้า คนสุดท้าย U U เห็นเพื่อนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เปลี่ยนเป็นออ่างหมดเลย U ก็บอกว่าอ่าฉันเปลี่ยนชื่อได้ดีกว่า ฉันอยากเป็นออ่าง งั้นฉันชื่ออูแล้วกันอ่าหากินง่าย ๆเลย อูนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกครึ่งนะเนี่ยลูกครึ่งอังกฤษจีนนะเนี่ยลูกครึ่งอังกฤษจีนนะคะ ชื่ออีชื่ออีนะคะอ่าอันนี้ชื่ออีนะคะโอเคอ่ะพูดตามเหล่าซือ R O E E U E อีกครั้งหนึ่ง R O E E U E โอเค